ธรรมะสวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับผอ.ปาน กับคลิปวิชาการเพื่อสรรสร้างสถาบันครอบครัว วันนี้เรามีหัวข้อที่ทันยุคทันสมัย เรามารู้จักเด็ก Gen Z กัน เด็ก Gen Z ก็คือเด็กที่เอาให้ใช้คำว่า Connectness คือการเชื่อมโยง เด็ก Gen Z คือเด็กที่เกิดหลังพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ แสดงว่าตอนนี้เขากำลังเรียนอยู่อนุบาล ประถม มัธยม แล้วก็มหาวิทยาลัย หรืออาจจะทำงานมาแล้วหนึ่งปี พูดง่ายๆก็คือในวัยเรียนนั่นเอง หนึ่ง สมาร์ทโฟนเป็นอวัยวะที่ชาว Gen Z ถือได้ว่าเป็นอวัยวะที่ สามสิบสาม ของเขาเลยนะครับ พอสมาร์ทโฟนเขาจะเอาไว้ใช้โทรทั้งแชทถ่ายรูปฟังเพลงเล่นเกมดูคลิปต่างๆ ที่ตอบสนองวงจรชีวิตดิจิทัลโลกออนไลน์ของเขา มันไม่ใช่โลกเสมือน แต่มันคือโลกความจริงอีกโลกเลยทีเดียว เด็ก Gen Z เป็นมนุษย์ข้อมูล เด็ก Gen Z ติดโลกออนไลน์ จึงรับข้อมูลข่าวสารมากมายอย่างรวดเร็ว ทั้งข่าวทันโลกและวิเคราะห์สถิติเรื่องต่างๆ เพื่อคาดการณ์อนาคต ดังนั้นจึงเป็นคนทั้งชอบตัดสินอะไรอย่างรวดเร็ว แล้วก็ไม่ชอบรอคอย เด็ก Gen Z เชื่อมโลก เชื่อมวัฒนธรรม คน Gen Z เปิดกว้างทางความคิดและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันมากขึ้น เพราะว่าเพียงแค่ลัดนิ้วเดียวก็สามารถคุยกับเพื่อนต่างชาติ จากอีกซีกโลกหนึ่งก็ได้ ไม่ว่าจะต่างพื้นฐานวัฒนธรรมก็อาจมีความชอบความบันเทิงเดียวกัน มีแนวโน้มที่จะปรับทัศนคติได้ดี และไม่แบ่งแยกชนชั้น สีผิวศาสนา หรือประเพณีที่แตกต่างกัน เด็ก Gen Z ทำเพื่อตัวเองก่อน มีนิสัยที่จะพยายามทำอะไรด้วยตัวเอง เรียกร้องสิทธิ์ของตัวเอง ชอบอิสระเสรี รู้จักเก็บออมเพื่ออนาคต แต่ตามลักษณะนิสัยพื้นฐานของแต่ละคนก็ย่อมมีความแตกต่างกันอยู่ด้วย เด็ก Gen Z มีแนวโน้มเป็นมนุษย์หลายงาน ความอดทนต่ำ ชีวิตดิจิทัลที่มันรวดเร็วเนี่ยทำให้เด็กรุ่น Gen Z มีความอดทนที่ต่ำ การรอคอยก็ต่ำ เขาชอบทำงานหลายๆอย่างพร้อมกัน ในมุมหนึ่งอาจจะมองว่าการทำหลายๆอย่างพร้อมกันเนี่ยเป็นเรื่องที่ดูแล้วเก่ง แต่จริงๆการทำอะไรหลายๆอย่าง เช่นการทำการบ้านฟังเพลงดูทีวีแชทกับเพื่อนคุยกับพ่อแม่หรืออื่นๆไปพร้อมกันเนี่ยก็ทำให้ประสิทธิภาพในการรับรู้และการทำงานแต่ละชิ้นลดลงโดยที่เขาไม่รู้ตัว เด็ก Gen Z ก็ยังต้องการความรักและความห่วงใย ซึ่งจริงๆแล้วเด็กทุกคนก็ยังต้องการความเข้าใจจากผู้ใหญ่ จากพ่อแม่อันเป็นพื้นฐานของมนุษย์อยู่แล้ว ยังอยากให้ผู้ใหญ่แสดงความรู้สึกห่วงใยแม้ว่าจะต้องการโลกส่วนตัวขนาดไหนก็ตาม ผู้ใหญ่ต้องปรับตัวที่มากขึ้นที่จะยอมรับกับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยี กับวิถีชีวิตของ Gen Z ฮีโร่ของเขามักเป็นคนดังที่อายุใกล้เคียงกับเขาที่สร้างแรงบันดาลใจได้อย่างเช่นดารานักร้องนักเขียน มากกว่าฮีโร่ตัวอย่างแบบเศรษฐีพันล้านที่ประสบความสำเร็จจากอดีตคือเสื่อผืนหมอนใบ แบบเมื่อ สามสิบ ปีก่อน เด็ก Gen Z มักจะเป็นเจ้าหนูจับไมค์ชอบถามนะครับ ซึ่งเขาต้องการคำอธิบายที่มากขึ้นต้องมีเหตุผลต้องรู้สึกว่าได้เข้าใจกับทุกเรื่องในชีวิตอยากมีส่วนร่วมในครอบครัวต้องการการตัดสินใจในชีวิตของตัวเอง ดังนั้นเขาจึงกล้าคิดและก็กล้าถามมากขึ้นกว่าคนรุ่นก่อนๆเด็ก Gen Z หาความรู้ได้ทุกๆที่การเรียนรู้ของเขาเน้นผ่านเทคโนโลยีสมัยใหม่มากขึ้น ถ้าเราสามารถที่จะจัดที่บ้านห้องเรียนนะครับโดยเอาเทคโนโลยีมาเสริมกับกิจกรรม โดยมีแรงจูงใจมีการแข่งขันมีรางวัลเนี่ยจะช่วยให้เด็กกลุ่มนี้กระตือรือร้นในการเรียนรู้มากขึ้น เขาไม่ชอบการเรียนแบบบรรยายนะครับแต่เขาชอบข้อมูลแนวกราฟแนวภาพแนวสถิติที่ชัดเจนเน้นข้อมูลสั้นๆที่เข้าใจง่าย นี่แหละครับความเป็นเขาในกลุ่ม Gen Z เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นรุ่น Gen Y และคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่เป็นรุ่น Gen X ตอนนี้เราเข้าใจเขาแล้วนะครับนำปรับไปใช้เลยครับ ธรรมะขอบคุณครับ